พี่เต้วันนี้ครับมาทานแบบกิจกรรมนี้ครับเนี่ยครับ
ครับผมก็เอ่อดีใจมากเพราะได้ร่วมงานกับทาง Kewpie มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับแล้วก็เป็นผู้ใช้จริงด้วยเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยจะเห็นแบบถ้าแฟนๆตามจะเห็นแบบผมชอบลง story เอาแบบ เอาน้ำสลัด Kewpie แบบเวลาไปต่างประเทศเนี่ยบางทีเราคิดถึงรสชาติที่เราคุ้นเคยอย่างเงี้ยเราก็จะเอาไปเหยาะนู่นเหยาะนี่จิ้มนู่นจิ้มนี่อะไรเงี้ยใช่ครับผมแล้ววันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับผู้โชคดีนะครับให้แบบแฟนๆได้เขาเรียกว่าทาง Kewpie เขาเลือกแบบอ่าผู้โชคดีที่ทำอาหารได้ถูกใจนะครับคัดมา ยี่สิบ คนแล้วก็มาลองชิมอาหารที่เต็นท์วันนี้ครับ
มันมีหลายเมนูของเรากดเมนูไหนบ้างคะ
ก็ อ๋อ
มันมีหลายอัน
ผมว่ามันเจ๋งมากตรงที่หนึ่งตอนในใน ที วี ซี อ่ะมันได้แบบเอาน้ำสลัด Kewpie ไปลองทำหลายๆอย่างบางอันก็แบบจิ้มสเต็กไปหมักสเต็กใช่ไหมฮะแล้วก็มีแบบเหมือนเอาไอตัวซอสเอ่อเอาอันบางอันอ่ะมาทำเป็นผัดสปาเกตตี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยบางอันก็ทำไปไปจุ่มแบบพวกเส้นโซบะแล้วก็กินเป็นบะหมี่เย็นอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบทำได้หลากหลายอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แค่เป็นน้ำสลัดแต่แบบเหมือนเอาไปทำเป็นหลายๆอย่างได้ไปหมักไป จิ้มไปจุ่มไปราดได้หมดเลยครับ
วันนี้ได้ลองทำเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เอามาทำเป็นเมเอามาราดครับผมเอามาราดแบบเหมือนแบบทำสเต็กแซลมอนแล้วก็เอาน้ำสลัด
เออ
Kewpie รส original เป็นรสที่แบบขายดีที่สุดนะครับคืออ่ารสงาดำเอ้ยงาคั่วญี่ปุ่น
เออ
เอามาราดข้างบนแล้วก็ตัวสลัดเนี่ยราดด้วยอ่าน้ำสลัดอ่ายูสุโชยุใช่ก็หอมมากแล้วก็มีมีกลิ่นโชยุสดชื่นอะไรเงี้ยกินคู่กันอร่อยมากครับ
อ่ะ ผลิตภัณฑ์
ครับผมก็ฝากน้ำสลัด Kewpie ด้วยนะครับ มี เจ็ด รสชาตินะครับ ก็สามารถคือเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากที่มีแบบไลฟ์สไตล์ที่แบบเอ่อไม่ชอบความแบบจำเจอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามา adapt เป็นเมนูได้หลากหลายนะครับผมฝากด้วยนะครับกับน้ำสลัด Kewpie ครับ
อืม
พี่เลยค่ะขอถามเรื่องพี่ก้อง พี่ก้องพี่
พี่ก้องห้วยไร่
พี่ก้อง
เราก็คือ
อ๋อพี่ก้อง
เราก็คือ
โดนโดนพี่ก้องโดนตก
พี่ก้อง
โดนตกเขาด้อมเรา
เข้าด้อมเรา
ผมผมก็ตกทำพี่ก้องไงก็เหมือนมีมีแบบพี่ที่รู้จักอะครับก็ไปเจอพี่ก้องแล้วก็ฝากคลิปมาพี่ก้องแบบชวนกินข้าวด้วยน่ารักมากๆเดี๋ยวไว้มีโอกาส
<laughs> ใครตกใครกันแน่ อืม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอพี่ก้องเดี๋ยว เดี๋ยวไลฟ์ <laughs> เดี๋ยวไลฟ์
moment นั้นมันเป็นยังไงพี่เตเรากับพี่ก้อง
คือคือผมก็ไม่เคยเจอพี่ก้องอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนแบบรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือน energy ของพี่ก้องเขาแผ่พลังความแบบความแผ่พลังบวกพลังความสนุกอะไรออกมาเต็มที่มากคือแบบถึงเราเพิ่งเจอเขาครั้งแรกเงี้ยแต่เขาแบบเหมือนแบบเออเราแบบเหมือนแบบอยากอยากคุยกับเขาอะไรเงี้ยก็วันนั้นวันนั้นเจอก็ มีคนถ่ายรูปผมกับพี่ก้องบนเวทีด้วย
เออ
เนี่ยเหมือนเราไปยืนยืนอยากถ่ายรูปกับพี่ก้อง
ใช่เพราะว่ารู้ไงว่าถ้าพี่เขาลงไปแล้วเดี๋ยวเขากลับบ้านแน่เลยเลยไม่น่าถ่ายแล้วก็เลยต้องถ่ายบนเวที
อ๋อ ได้ไหมคะพี่เต
ได้ครับมีเต็มเลย
เออ
<laughs> คือเราเป็นแฟนของพี่ก้องอยู่แล้วหรือยังไงเราเป็นแฟนคลับ
อะไรนะครับ ไม่คือเราเราจะชอบเห็นในตามแบบนึกออกไหมครับตามทวิตตามโซเชียลอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็มีความแบบป๊อปปูของเขาครับ
เออ เออ
ใช่ก็ <laughs> เลยว่าเพิ่งมาเจอตัวจริงครั้งแรกครับผม
เป็นยังไงตัวจริงเหมือนเหมือนในทวิตที่เห็นไหม
เหมือนเลยครับน่าน่ารักครับแต่ว่าวันนั้นคือเหมือนแบบคือเขาเรียกว่าอะไรวันนั้นแบบเหมือนพอไปอะมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอ่าเพื่อนเพื่อนที่เรารู้จักเยอะแต่พี่ก้องเขาดูแบบเหมือนแบบไม่ได้รู้จักใครมากเราก็แบบเอออยากอยากคุยกับพี่เขาอะไรเงี้ยกลัวพี่เขาเกรงอะไรเงี้ยเพราะเหมือนในวันนั้นมันมีแต่กลุ่มแบบแบบพวกแบบวงวงอ่านักแสดงวัยรุ่นแบบแกมมงแกมมี่อะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออพี่ก้องเขามาคนเดียวก็เลยแบบกลัวพี่เขาเหงาอะไรเงี้ย
วงเรา อ่า อ๋อเรียกว่าอยากไปช่วยละลายพฤติกรรม
<laughs> แต่
ให้พี่ก็ไม่เขินเนาะ
แต่ปรากฏเราเราเขินเอง
เราเขินเลย
เอง
อ่า
แต่ได้เห็นที่พี่ก้องเขาโพสต์ไหมว่าโดนเราตก
อ๋อมีคนส่งมาดูครับ
เออ
ครับผมก็ไว้ไว้มีโอกาสทานข้าวนะครับ
เราก็คอมเมนต์กลับไปเหมือนว่ามีโรงมีแรงอะไรด้วยพอพออย่างนี้เราคอมเมนต์กลับ
อะไรนะครับ อ่าใช่ใช่ครับก็เหมือนเรียกว่าอะไรดีอะเราทุกครั้งที่เราเหมือนเราไปทำงานจาก
เออ มันมี
เรียกว่าสร้างพลังให้แก่กันอะไรเงี้ยก็จะผมรู้สึกว่าเราแบบเราจะมันรู้สึกใจฟูอ่ะเข้าเข้าใจใช่ไหมครับมันรู้สึกเออดีที่แบบเออเหมือนได้ส่งพลังงานดีๆให้กันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือถ้ามีโอกาสก็ได้แบบว่าร่วมงานกันหรือว่าไปกินข้าวด้วยกันใช่ไหม
ถ้ามีนะครับถ้ามีครับเอ่อหวังว่าจะมี
พี่เตคือเขาก็ยกเราเป็นคนที่แบบว่าแบบเข้ากับคนง่ายแบบกับใครก็ดูสนิทสนมตลอดเลย
โอ้ยจริงๆไม่ขนาดนั้นผมว่าจริงๆผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ก็ด้วยด้วยความที่เคยทำแบบรายการพิธีกรรายการมาด้วยก็เลยทำให้เราเหมือนแบบเอ่อมี energy ที่เราต้องเข้าหาต้องพยายามคุยกับคนอื่นแต่ว่าถ้าแต่ก่อนคือไม่เลยแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คือแบบดีขึ้นเยอะมากในการที่แบบเจอคนแล้วเราแบบเอ่อพยายามคุยกับเขาชวนคุยเขาจนเหมือนกลายเป็นติดเป็นนิสัยไปแล้วว่าเราเหมือนดูเหมือนเข้ากับคนง่ายอะไรเงี้ย แต่จริงๆลึกๆแล้วอ่ะพอเราคุยกันเรา
อะไรที่
เห็นเราอย่างเงี้ยจริงๆเราเราเกรงเหรอเราแบบเรามีความเขินเรามีความเกรงกับคนที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่แต่ว่าเราเก็บเขารู้สึกเก่งไง
เออคนดูไม่รู้เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนไปคะพี่เต
เนี่ยแหละครับก็ที่บอกคืองานนะครับคือแบบเหมือนงานที่เราต้องต้องเจอคนเยอะต้องแบบเหมือนรู้สึกว่าถ้าถ้าเราไม่พยายามคุยกับใครบางทีเราทำงานกับเขามันก็คือนอกเหนือเวลางานก็คือนั่งกันเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คุยกันผมว่ามันแบบมันมันอึดอัดอะไรเงี้ยเออ
อืม แต่ว่าถ้ามีงานไหนมีเราก็คือเป็นตัวสร้างสีสัน
อ๋อจริงๆเหรอครับ
ใช่ไหม เพราะเหมือนเราแบบ
ก็จริงๆไม่ไม่ทุกงานหรอกผมว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไร nature ของคนมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าหลากหลายคนที่เราแบบนี้เราเข้าได้ง่ายแบบนี้เราแบบเราเราจะเกรงๆหน่อยเวลาเราเจออะไรเงี้ยมันมีผมก็เจอคนหลากหลายบางทีเจอคนที่ผมแบบ คุยคุยยากเนี่ยเราก็จะแบบเราก็จะเกรงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราเรามีวิธียังไงกับคนที่แบบคุยยากตอนพี่เต
ต้องใจดีสู้เสือเออนึกออกไหมที่เวลาผมเจอคนที่ผมไม่กล้าคุยอ่ะเขาก็จะ
อ่า
ใช่
ถือว่าเราโชคดีนะ
ใช่
แล้วเราไปงานคนเดียวเหรอคะพี่เจปกติเราเป็นคนแบบ สนุกสนานกับเพื่อนแล้วถ้าไปงานคนเดียวอย่างเงี้ยนั่งอยู่หลังเวทีคนเดียว
นั่นแหละถ้าบางทีไปงานคนเดียวผมก็ก็ต้องพยายามแบบ หาเพื่อนคุยแหละหรือว่าบางทีเออใช่ครับก็ต้องดูแวดล้อมอะไรเงี้ยใช่
เหงาไหมคะ
อ่าไม่นะครับพอดีก็เคยคุยกันบางทีไม่ได้คุยกับพี่นักแสดงก็คุยกับแบบทีมพี่พี่ทีมงานอะไรแทนอะไรเงี้ย
ทั่วถึง
ทั่วถึงครับ
นางคอนเซ็ปต์พี่เต โอเคนะทุกคนค่ะโอเคคร
โอเคขอบัคุณพี่เตครับ
บ
ขอบคุณมากครับ